อืม อ่าคนที่ขายที่นะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะอ่าทำพิธีพระอาจารย์จะทำพิธีขอพรพ่อปู่แม่ย่าอ่าปิดหนี้ปิดสินให้เด้อโชคดีร่ำรวยอันนี้มาจากไหนเนี่ย อุบลโอ้โหมาไกลจังเลยเฮงเฮงรวยๆเด้ออ่า อ่าโชคดีร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมานะชาลีติเปิดโชครับทรัพย์นะเพียงอ่า เฮงเฮงรวยรวยปังปังเงินไหลนองทองไหลมานะชาลีติปิดหนี้ปิดสินให้นะ อ่าเงินไหลนองทองไหลมานะชาลีติปิดหนี้ปิดสินให้เด้อเปิดโชครับทรัพย์นะโอ้คนนี้กุ้มใจหลายเรื่องเลยเนี่ยอ่าปิดหนี้ปิดสินให้เด้ออ่า
สำหรับคนที่จะ
อ่าปิดหนี้ปิดสินให้ทุกคนนะนะอ่าเปิดโชครับทรัพย์เฮงๆรวยๆปังๆอ่าปิดหนี้ปิดสิน
เอาซองขาวนะครับ ทางเรามีบริการอยู่นะครับซองขาวให้ฟรีนะครับ
อันนี้ทำงานอะไรเนี่ย ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังนะโชคดีร่ำรวยเด้ออ่าเฮงๆรวยๆปังๆนะเงินไหลนองทองไหลมาปิดหนี้ปิดสินให้นะเดี๋ยวพระอาจารย์จะเอาแค่นี้เด้อ อ่าเฮงๆรวยๆปังๆอ่าปิดหนี้ปิดสินนะ เฮงๆรวยๆปังๆนะปิดปิดหนี้ปิดสินให้นะอ่าเฮงๆรวยๆปังๆปิดหนี้ปิดสินเด้ออ่าได้อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเด้ออ่าเฮงๆรวยๆปังๆปิดหนี้ปิดสินให้นะอ่ามามาคนนี้ปิดท้ายอ่าขอให้อันนี้เฮงๆรวยๆปังๆนะโชคดีร่ำรวยเด้ออ่าสาธุอ่าพระอาจารย์ จะขายงัวผู้ใดนอกจะซื้องัวอยู่นี่ฮะ ป้ามีขายหลายอันหลายแนวเด้อขอให้ได้ขายเด้อขายกี่ตัวนะ